กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่สิบเรื่องสัญญาใจสัญญาทาสรัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ หลังจากที่หวานชื่นกันมาตลอดอาทิตย์ วันนี้ทัพเทวาก็ลาพักร้อน เพื่อพาใบบัวเดินทางไปซ้อมดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่เกาะส่วนตัวของตระกูลภักดีวิโรจน์ ทำไมถึงไม่อยากไปล่ะ บัว สวยมากนะ ฉันเคยไป ทำธุระที่นั่น ใบบัวส่ายหน้าปฏิเสธ พยายามกลบเกลื่อนความผิดเอาไว้จนมิด ด้วยรอยยิ้มหวานปนเศร้า บัวชอบเมืองไทยค่ะ และอีกอย่างบัวยังเที่ยวไม่ทั่วเลย ตอบคำถามไปอย่างสวยหรู แต่ในความเป็นจริงแล้ว ใบบัว กลัวเขาจะจับได้เรื่องที่หล่อนเป็นรินลตีตัวจริงต่างหากล่ะ เพราะหล่อนยังไม่มีหนังสือเดินทาง และหากเขาพาไปทำ ทัพเทวาก็ต้องรู้แน่ๆว่าหล่อนคือใบบัวไม่ใช่รินลตี ถึงแม้จะรู้ดีว่าความสัมพันธ์หวานซึ้งนี้จะไม่ยั่งยืน แต่ใบบัวขอให้มันนานกว่านี้อีกหน่อย นานอีกสักนิดเพื่อที่หล่อนจะได้เก็บภาพความสุขนี้ไว้ในความทรงจำ ไว้หล่อเลี้ยงชีวิต ยามที่ไม่มีผู้ชายคนนี้ข้างกาย นะคะ คุณทัพ ทะเลที่เมืองไทยก็สวยนะคะ ชายหนุ่มฝังจมูกโด่งลงแก้มนวลด้วยความรักใคร่ ก่อนจะเปิดรถยนต์คันหรูให้ภรรยาคนสวยก้าวขึ้นไปนั่ง ถึงทะเลจะสวยแค่ไหน แต่เมียของผมสวยกว่า ปากหวานจังค่ะ ใบบัวยิ้มหวานให้กับสามีที่ก้าวขึ้นมานั่งเคียงข้าง ทัพเทวาหัวเราะร่วน ก่อนจะเหยียบคันเร่งให้รถเคลื่อนที่ออกไป แล้วบัวว่าหวานหรือเปล่าล่ะ ชิมมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนี่ ใบบัววะยิ้มหวานฉ่ำ แก้มสาวแดงแล้วแดงอีก เนื้อตัวร้อนรุ่มไม่เคยจาง อยู่ใกล้ผู้ชายคนนี้ทีไร หัวใจของหล่อนเต้นเร็วแรงไม่ต่างจากดนตรี จังหวะ แซมบ้าทุกทีเลยสินา ไม่อยากพูดด้วยแล้ว เข้าเนื้อเข้าตัวทุกที ไม่พูดตอนนี้ แล้วคิดว่าจะได้พูดเมื่อไหร่ล่ะครับ เพราะบนเตียงบัวต้องร้องครางอย่างเดียวนะ คนบ้า บัวไม่พูดด้วยจริงๆแล้วนะ ทัพเทวาหัวเราะชอบอกชอบใจ เมื่อแย่ให้ภรรยาคนสวยของตนเองงอนได้ ก่อนจะหันไปตั้งหน้าตั้งตาขับรถยนต์คันหรู ขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็ว ทางด้านภาคภูมิก้าวลงจอดจากรถยนต์คันหรูก้าวยาวๆเข้ามาภายในคฤหาสน์ของพี่ชายด้วยสีหน้าเคร่งเครียด รายงานจากผู้จัดการโรงแรมเมื่อเช้านี้ทำให้เขาต้องเร่งรีบมาหาทัพเทวาถึงที่บ้านเพราะมือถือของพี่ชายติดต่อไม่ได้ คุณผู้ชายไม่อยู่ค่ะพาคุณผู้หญิงไปฮันนีมูน น้อยยิ้มหวานให้กับน้องชายของเจ้านายหนุ่มที่หล่อฉกาจฉกรรจ์ไม่แพ้ทัพเทวาแม้แต่นิดเดียว แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่ กำหนดการเจ็ดวันค่ะ คำพูดของสาวใช้ที่ยิ้มหวานให้ตรงหน้าทำให้ภาคภูมิครางออกมาอย่างตกใจ ไม่อยากจะให้เรื่องที่เขารู้มาเป็นเรื่องจริงเลยให้ตายสิ ขอบใจมาก แต่ถ้าพี่ทัพติดต่อกลับมา บอกให้โทรหาฉันด้วย ธุระด่วน พูดจบร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มก็ก้าวยาวๆออกไปจากห้องโถง ก่อนจะกระโดดขึ้นรถยนต์คันหรูของตัวเอง และขับออกไปอย่างรวดเร็ว น้อยมองตามไปด้วยหัวใจเต้นตูมตาม แม้จะรู้ตัวเองว่าไม่มีสิทธิ์ แต่ได้แค่มองก็สุขใจแล้ว คนอะไรหล่อเป็นบ้า สงสัยจะหน้าตาดีกันทั้งตระกูล กำลังจะหมุนตัวเดินเข้าครัว แต่ก็ต้องชนกับร่างแข็งทื่อของดวง ที่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เข้าอย่างจัง มาหลบมุมอยู่ทำไมตรงนี้ หรือว่ามาแอบมองคุณภาค น้อยพูดอย่างรู้ทัน และนั่นก็ทำให้หน้าของดวงร้อนเผารีบปฏิเสธ แถมยังรีบเดินหนี แต่น้อยไม่คิดจะปล่อยผ่าน รีบฉวยข้อมือของดวงเอาไว้ ฉันจะไปทำงาน น้อย บอกมาก่อนว่าชอบคุณภาคใช่ไหม อะอะ อย่าปฏิเสธ ฉันเห็นนะ ว่าเธอแอบมองเขาอยู่ น้อยคาดคันยิ้มยิ้ม ขณะที่สาวอีกคนอย่างดวงได้แต่หลบตา และปฏิเสธพลวัน แต่มันน่าเชื่อถือที่ไหนกันล่ะ เปล่านะ น้อย อย่าพูดอย่างนี้เลย เดี๋ยวใครได้ยินเข้า มันจะไม่ดี ถ้าไม่ชอบแล้วหน้าแดงทำไม นี่จะบอกอะไรให้นะ คุณภาคนี่ร้ายกาจกว่าคุณผู้ชายอีกนะ เห็นแม่ครัวคนเก่าที่เคยได้รับใช้ตอนคุณภาคมาพักที่นี่เมื่อปีก่อนเล่าให้ฟังว่า คุณภาค ผู้หญิงเยอะมาก เปลี่ยนหน้าทุกคืนก็ว่าได้ แต่ทุกคนก็เป็นได้แค่คู่นอน เพราะคุณภาคเธอไม่มีหัวใจ ดวงก้มหน้าฟังนิ่ง นึกไปถึงตอนที่เห็นคุณผู้ชายก้าวลงมาจากรถ หัวใจของหล่อนก็พลันเต้นแรงจนแทบจะหยุดออกมาจากขั้ว ความติดตรึงตราใจที่เคยมีมานานหลายปี คุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง หล่อนแอบหลงรักภาคภูมิมาตั้งแต่จำความได้ หล่อนแอบมองเขาตั้งแต่รับใช้ผู้เป็นบิดาของคุณชาย แต่เขาไม่เคยชายตามองหล่อนแม้แต่ครั้งเดียว เจ็บทุกครั้งที่เขาควงผู้หญิงให้เห็น และด้วยสาเหตุนี้แหละ หล่อนถึงได้สมัครใจทันที เมื่อทัพเทวาชวนให้หล่อนมาอยู่ที่คฤหาสน์ที่หลังนี้ ฉันก็รู้พอๆกับกับน้อยนั่นแหละ ฉันไปนะ ดวงแกะมือของเพื่อนออกก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป น้อยมองตาม จากนั้นก็ตะโกนไล่หลังอย่างรู้ทันเพื่อนสาวของตัวเอง ถอนตัวถอนใจซะ ดวง ตอนนี้ยังคงเจ็บไม่มากนักหรอก แต่หากเธอยอมเป็นของเล่นของคุณภาคเมื่อไหร่ เธอจะเจ็บกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่า จำคำเตือนของฉันเอาไว้นะ ดวงตาคมสีคราบของดวง มืดมนไปด้วยม่านแห่งความปวดร้าว หูทั้งสองข้างได้ยินคำเตือนของน้อยอย่างชัดเจน และหล่อนก็รู้ดีว่าที่น้อยพูดนั้นมันคือความจริง ความจริงที่น่ากลัว เพราะหล่อนไม่สามารถตัดใจจากผู้ชายที่ชื่อภาคภูมิได้ ทำยังไง ฉันถึงจะต้องไม่เห็นหน้าคุณนะ คุณภาคภูมิ ดวงกล้ำกลืนก้อนความเจ็บปวดลงไปในอก ขณะที่มือบางยกขึ้นลูบใบหน้างามผุดผาดของตัวเองแรงๆ ราวกับต้องการขจัดเรื่องราวน่าระทมใจให้หมดสิ้นไป เสียงคลื่นซัดสาดกระทบเข้ากับชายฝั่ง ฟังแล้วไม่ต่างจากเสียงบรรเลงเพลงขับกล่อมจากสวงสวรรค์ มือหนากระชับร่างอรชรไร้อาภรณ์เข้ามากอดแนบอก หลังจากผ่านชั่วโมงแห่งไฟรักบ้าคลั่งไป เรี่ยวแรงก็เหือดหายไปพร้อมๆกัน ชายหนุ่มระบายยิ้มอ่อนหวาน จุมพิตหน้าผากมนของใบบัวด้วยความรักใคร่ จนหญิงสาวที่สลบสลายเพราะแรงฤทธิ์พิศวาสอันยาวนานติดต่อกันหลายชั่วโมง รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา กี่โมงแล้วคะ ใบบัวงัวเงียถามออกไป เพราะตั้งแต่มาถึงที่นี่ หล่อนกับทัพเทวาก็ยังไม่ได้ออกไปสูดอากาศที่ไหนเลย นอกจากอยู่บนเตียงนอน คิดแล้วเนื้อตัวก็สั่นสะท้าน ร้อนรุ่มขึ้นมาอีกครั้ง ทัพเทวาทำเหมือนอดอยากปากแห้งมานานแสนนาน ทั้งๆที่ทุกค่ำคืนที่หล่อนและเขา ร่วมรักกันตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา พระเจ้าประคุณก็ไม่เคยละเว้นการทำหน้าที่สามีที่ดี แม้แต่คืนเดียว แถมยังขยันขันแข็งราวกับกินยาเข้า กินยาเข้าไปหลายกำมือ เพราะคึกได้ทั้งคืนสิน่า สามทุ่มแล้วล่ะ ดวงอาทิตย์ตกไปนานแล้ว หิวหรือยังจ๊ะ น้ำเสียงนุ่มนวลฟังแล้วสะเทือนสะท้านไปทั้งร่างกาย ใบบัวยิ้มหวานให้สามี ขณะซุกใบหน้างามลงกับแผ่นอกกว้างอย่างประจบประแจง ยังค่ะ อยากนอนกอดคุณมากกว่า ทัพเทวาหัวเราะในลำคอเบาๆอย่างพึงพอใจ ก่อนจะพลิกร่างบางให้ขึ้นมานอนอยู่บนด้านบน จ้องมองลึกเข้าไปดวงตาคู่สวยนิ่ง เดือนหน้า ทนายประจำตระกูลของพวกผมจะเดินทางมาถึงเมืองไทย เราจะจดทะเบียนกันต่อหน้าเขา บัวเตรียมตัวไว้นะ คำพูดของทัพเทวาเหมือนฟ้าผ่ามาลงที่กลางหัวใจ แผ่นดินที่เดินอยู่คล้ายกับกำลังแยกตัว หัวใจเต้นระรัวราวกับถูกกระหน่ำด้วยท่อนไม้หน้าสาม ดวงตากลมโตเบิกกว้าง ใบหน้างามซีดเผือด เออ บัว ไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน บัวขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆคุณก็พอค่ะ มือใหญ่เขี่ยปล่อยผมที่ร่วงมาที่หน้าผากไปไว้ทัดใบหูให้ ก่อนจะพูดเสียงนุ่ม แต่ฉันอยากให้เธอเป็นของฉัน โดยสมบูรณ์ ทั้งพฤตินัยและนิตินัย และที่สำคัญตามพินัยกรรมเราต้องจดทะเบียนสมรสกัน ก่อนที่ฉันจะครบ สามสิบห้า ในอีกสองเดือนข้างหน้านี้ ช่างไม่ต่างจากกลืนยาขมเข้าไปเป็นกำมือ ความหวาดกลัวแปะราอยู่ที่หน้าผากของหญิงสาว เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพรายขึ้นเต็มดวงหน้า แต่ว่า บัว ไม่รักฉันหรือ ไหนบอกว่ารักฉันไง ถ้ารักก็ต้องจดทะเบียนกับฉัน อยู่เป็นเมียของฉัน เป็นแม่ของลูกฉัน ไปตลอดชีวิต น้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลร่วงลงมาจากแก้มสาว แต่ทัพเทวากลับคิดว่ามันคือน้ำตาแห่งความยินดี เขายิ้มน้อยๆ ก่อนจะจับร่างบางลงจากตัว และพลิกกายขึ้นทาบทับไว้เมนๆ ไม่ต้องร้องไห้หรอกบัวจ้า ที่ฉันทำไปทั้งหมด เพราะมันสมควรที่จะทำ ใบบัวค่อยๆช้อนตายังมีน้ำตาเอ่อล้น ไม่ขาดสายขึ้นมองสามีช้าๆ ความเจ็บปวดแทรกซึมไปทั่วกายา จนมันสั่นสะท้าน ต้องกอดทัพเทวาเอาไว้แน่น ถ้าวันหนึ่ง บัว บัวทำผิด คุณ ก้อนสะอื้นถล่มยับอยู่ในอก ทำให้น้ำเสียงที่แผ่วเบาอยู่แล้วขาดหายไปชั่วขณะ แต่หญิงสาวก็พยายามพูดต่อจนจบ ฉันทำอะไรผิดต่อคุณ คุณจะให้อภัยบัวได้ไหมคะ ในตาคมกล้ามีประกายแปลกออกไป ความอ่อนโยนน้อยลงไปทุกขณะ เมื่อตอบคำถามของหล่อน ถ้าไม่ใช่เรื่องโกหกหลอกลวง ทุกอย่างฉันให้อภัยได้เสมอ หัวใจของใบบัวแทบจะหลุดออกจากขั้ว น้ำตาไหลรินไม่หยุดหย่อน เจ็บไม่ต่างจากถูกเข็มนับร้อยนับพันทิ่มลงกลางหัวใจ ถ้าหล่อนไม่โกหก เขาสามารถให้อภัยได้ทุกเรื่อง ใบบัวพรวนคำพูดของเขาอยู่ในใจด้วยความปวดร้าว มองเห็นอนาคตของตัวเองได้ชัดเจนยิ่งนัก อนาคตที่เต็มไปด้วยความอ้างว้าง ไร้เงาของทัพเทวาเคียงคู่ สายตาเกลียดชังจากเขาคงจะแทบแผดเผาร่างของหล่อนให้ไหม้เป็นจุณ เมื่อวันที่ความจริงปรากฏ วันจดทะเบียนสมรส วันนั้น ทุกคนก็จะรู้ว่าหล่อนคือรินลตีตัวปลอม ความสูญเสียถึงแม้จะยังมาไม่ถึง กระแทกซัดเข้าหัวใจจนเลือดสาด อยากจะหยุดเวลาตรงนี้ไว้ หยุดไว้ที่เกาะแห่งนี้ ที่มีหล่อนและเขา ท่ามกลางความงดงามของท้องทะเล แต่มันก็คงจะเป็นอย่างนั้นไปไม่ได้ เพราะอีกเพียงแค่ไม่กี่วัน ฮันนีมูนอันแสนหวานของหล่อนกับเขาก็ต้องจบลง บัวจ้า จะทำอะไรให้ฉันโกรธหรือ เสียงนุ่มที่กระซิบถามข้างหู ทำลายภวังค์อันแสนเศร้าของใบบัวให้แตกสลายลง ความเป็นจริงดาหน้าเข้าหาอีกครั้ง เออ เปล่าค่ะ บัวแค่ถามไว้เฉยๆ ดีแล้วล่ะ อย่าเสี่ยงทำให้ฉันโกรธเลย เพราะฉันเป็นคนที่โมโหร้าย บางทีอาจจะทำอะไรรุนแรงลงไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้ ใบบัวยิ้มเศร้าๆ ก้มหน้าซุกกับแผงอกกว้างนิ่ง หล่อนคงจะต้องไปจากเขา ก่อนที่ทนายคนนั้นจะเดินทางมาที่เมืองไทย ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดแสนสาหัส ที่ต้องพาร่างกายไปจากหัวใจของตัวเอง แต่หญิงสาวก็ยังรู้สึกว่าการจากไปยังดีสักกว่าการต้องทนมองสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังของเขา เพราะหากเป็นเช่นนั้น มันก็ไม่ต่างจากหล่อนเหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกัน และก็คงไม่ผิด หากตอนนี้หล่อนจะตักตวงความสุขกับผู้ชายที่หล่อนรักอย่างทัพเทวาให้ได้มากที่สุด เท่าที่หล่อนจะทำได้ บัวรักคุณค่ะ คุณทัพ บัวรักคุณมากเหลือเกิน มือบางยกขึ้นลูบไล้ไปทั่วแผ่นอกกว้าง สเปะสปะไปทั่ว จนชายหนุ่มร้องครางออกมาด้วยความพึงพอใจ เมื่อปลายนิ้วเรียวเข้าใกล้ยอดอกของเขา เข้าไปทุกขณะ ทำอย่างนี้ อาจจะต้องทานมื้อค่ำตอนเที่ยงคืนนะทูลหัว บัวยังไม่หิวนี่คะ ถ้าจะดึกสักหน่อย บัวก็ไม่เป็นไรค่ะ ชายหนุ่มหัวเราะด้วยความชอบใจ ก่อนจะจัดการตามคำเชิญชวนของภรรยาสาว ด้วยความเต็มอกเต็มใจ ถึงแม้จะแปลกใจกับกิริยาตอบสนองเต็มที่ของเจ้าหล่อน แต่ไฟปรารถนาที่กำลังลุกโชนอยู่ ก็กลบทับความน่าสงสัยนั้นจนมิดชิดทีเดียว สองหนุ่มสาวกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนเตียง เสียงครวญครางด้วยความสุขสมดังสอดประสานกัน กับเสียงคลื่นที่เคลื่อนเข้ามากระทบฝั่งเป็นระยะระยะ และจนกว่าทั้งสองจะแยกจากกันได้ ก็เดินเลยเวลาไปเกือบเที่ยงคืนแล้ว ทัพเทวาลุกขึ้นหยิบโน้ตบุ๊กของตัวเองตอนเวลาเกือบหกโมงเช้า หวังจะเช็คอีเมลสำคัญที่เลขาส่งเข้ามาให้ มือใหญ่สีแทนกดสวิตช์เปิดเครื่อง ก่อนที่สายตาคมจะเหลือบไปเห็นมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะ ภายในห้องนอน แบตเตอรี่หมด ชายหนุ่มกลด่าตัวเองเบาๆในลำคอ ก่อนจะเดินไปหยิบที่ชาร์จแบตมาเสียบเข้ากับโทรศัพท์ นิ้วแกร่งกดเปิดมือถือ แล้วก็รู้สึกประหลาดใจยิ่งนัก ที่เห็นเบอร์ภาคภูมิผู้เป็นน้องชายเรียกเข้ามาหลายครั้ง ภาคโทรมาทำไม ทัพเทวาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ขณะเสียงขยับไปมาบนเตียงนอน ทำให้ชายหนุ่มต้องหันไปมอง แล้วก็ต้องมองตาค้างเติงเลยทีเดียว กับภาพที่เห็น ภรรยาคนสวยนอนดิ้น จนผ้าห่มหลุดลงมากองอยู่ที่เอวคอด อกสาวอวบอาที่เขาดื่มกินไม่รู้เบื่อปรากฏอยู่ตรงหน้า และมันก็มีแรงดึงดูดมหาศาลต่อสายตาและร่างกายของเขาทีเดียว ยังก่อน ทัพเทวาต้องร้องบอกตัวเอง เขายังมีงานอื่นที่ต้องสะสาง ไว้เสร็จงานเมื่อไหร่ เขายินดีจะปรนเปรอเจ้าหล่อนตลอดทั้งวันทั้งคืน ให้สมกับความน่ารักน่าใคร่ของเจ้าหล่อน รอยยิ้มบางๆแต้มใบหน้าหล่อเหลา ก่อนจะกัดฟัน ใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการตัดใจจากภาพงดงามเบื้องหน้า จ้องมองจอโน้ตบุ๊กแทน อีเมลเกือบทุกฉบับถูกเปิดจนหมด มีเพียงแค่อีเมลไม่สำคัญแค่ไม่กี่ฉบับเท่านั้น ที่ทัพเทวาเลือกที่จะไม่ใส่ใจ รวมถึงอีเมลจากนักสืบบ้านั่นด้วย รูปถ่ายของนางสาวรินลตี โยธินพิสมัย ทัพเทวาเบ๊ปากกำลังจะกดลบทิ้ง แต่เสียงโทรศัพท์ที่เขาเพิ่งจะเปิดเครื่องก็ดังขึ้นมาซะก่อน ชายหนุ่มรีบกดปิดเสียง ขณะหันกลับไปมองร่างงามของภรรยาด้วยความห่วงใย เพราะกลัวว่าเจ้าเสียงโทรศัพท์นี่จะรบกวนการนอนหลับสนิทของภรรยาสาว แต่เขาก็ต้องพ่นลมออกจากริมฝีปากออกมาอย่างโล่งอก เมื่อภรรยาสาวสวยไม่มีทีท่าที่จะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา สงสัยคงจะเพลียจัด ชายหนุ่มระบายยิ้ม ก่อนจะพาตัวเองออกจากห้องนอน เดินข้ามไปยังระเบียงที่มีเพียงกระจกใสกั้นเอาไว้อย่างรวดเร็ว ว่ายังไงภาค มีอะไรหรือ โทรหาพี่หลายรอบเชียว ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกพี่ทัพครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าควรจะบอกดีหรือเปล่า น้ำเสียงของพี่ชายดูมีความสุขยิ่งนัก จนความรู้สึกผิดแล่นขึ้นมาจุกอกของภาคภูมิ หากคำพูดของเขาจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ความสุขนั้นสะบั้นลง คิ้วดกดำยาว ตั้งฉาก เลิกขึ้นน้อยๆ บอกมาเถอะ ยิ่งพูดอย่างนี้พี่ก็ยิ่งอยากรู้ งั้นผมรอให้พี่ทัพกลับมาจากฮันนีมูนก่อนดีกว่า แล้วค่อยเล่าให้ฟัง ภาคภูมิต่อรอง แต่ดูเหมือนว่าทัพเทวาจะไม่เห็นด้วย ตอนนี้ภาค ทัพเทวาลืมตัวตวาดใส่น้องชายเสียงกระด้าง ก่อนจะรีบปรับน้ำเสียงให้ราบเรียบเป็นปกติ เท่าที่จะทำได้ เมื่อเอ่ยประโยคถัดมา บอกพี่มาเถอะ รับรองว่าพี่จะใช้สติจัดการทุกอย่าง ก็ได้ครับ ภาคภูมิถอนใจออกมาคล้ายกับยอมแพ้ ขณะค่อยๆพูดถึงเรื่องสำคัญที่เขาได้รู้มาเมื่อเช้านี้ ผู้จัดการโรงแรมเข้ามารายงานกับผมว่า เมื่อเช้านี้ หรือก็คือวันที่พี่พาเดินทางไปฮันนีมูนกับคุณรินลตีนั่นแหละ มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาเช็คอินที่โรงแรม แล้วยังไงต่อล่ะ ผู้หญิงคนนั้นสวยมากจนนายหลงรักหรือภาค ทัพเทวาแซวมาตามสายด้วยน้ำเสียงหยอกล้อ ในขณะที่ภาคภูมิหน้าตาเคร่งเครียด พยายามครุ่นคิดหาคำพูดเหมาะๆที่จะทำให้พี่ชายเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างโดยไม่เกรี้ยวกราดนัก เพราะเขารู้ดีว่าทัพเทวาเวลาโกรธแล้วรุนแรงเพียงใด ผู้หญิงคนนั้นอาจจะย่อยยับคามือ ผู้หญิงคนนั้นชื่อรินลตี แล้วไงล่ะ ชื่อเหมือนเหมือนเมียของฉันเลย ทัพเทวายังคงอารมณ์ดีอยู่ จนกระทั่งคำพูดต่อมาของผู้เป็นน้องชาย แทรกซึมเข้าไปในหู และสมองก็แปลความหมายให้ทันที นายว่ายังไงนะ เธอชื่อรินลตี โยธินพิสมัย ครับ ที่ไปเช็คอินที่โรงแรมของเราเมื่อเช้านี้ ภาคภูมิย้ำชัดเจน และนั่นก็ทำให้ร่างกำยำของทัพเทวาหันขวับมามองทะลุกระจกใส ไปยังเตียงนอนที่ยังมีร่างของภรรยาสาวนอนหลับอยู่ ความไว้เนื้อเชื่อใจยังคงทำให้ทัพเทวาพยายามคิดเข้าข้างตัวเอง ผู้หญิงคนนั้นอาจจะแอบอ้างเหมือนที่ฉันเคยเจอยังไงล่ะ ผู้หญิงคนนี้ตัวจริงครับ ผมเก็บสำเนาบัตรประชาชนของเธอไว้ ถ้าพี่ทัพอยากดู ผมจะส่งอีเมลไปให้ ในตาคมกล้าจับจ้องที่ร่างอรชรที่ยังหลับไหลเขม็ง กรามแกร่งขบเข้าหากัน เดี๋ยวนี้ ภาค ส่งมาให้พี่เดี๋ยวนี้เลย ชายหนุ่มกดตัดสายน้องชายทิ้ง ก่อนจะก้าวยาวๆกลับไปในห้องนอน พร้อมกับเปิดโน้ตบุ๊กตัวสั่น สมองหวนคิดไปถึงอีเมลของนักสืบ ที่ส่งรูปของริลตีมาให้ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่เปิดดู มือใหญ่ขยับเมาส์ไร้สายจิ้มไปที่กล่องกดจดหมายขาเข้า ข้อความที่ภาคภูมิส่งมาปรากฏอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มกระด้างแต่แต้มมุมปาก ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปิดมันดู ไฟล์แนบเป็นรูปภาพสแกนขนาดใหญ่ และนั่นก็ทำให้ทัพเทวาเห็นทุกรายละเอียดในสำเนาบัตรประชาชนนั้น ตั้งแต่ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด หรือแม้แต่สถานที่ออกบัตร ให้ตายเถอะ แล้วที่ผู้หญิงคนที่หลับปุ๋ยอยู่บนเตียงนอนนั่น กำลังเล่นเกมหลอกราชสีห์กับเขาอย่างนั้นหรือ ดวงตาคมกล้าตวัดไปมองร่างของใบบัวที่ยังหลับหลับไม่รู้เรื่องรู้ราว เพราะอ่อนเพลียจากบทรักอันยาวนานที่ทั้งคู่มีร่วมกัน ด้วยสายตาอันชิงชัง กรามแกร่งขบเข้าหากันแน่นจนขึ้นเป็นสันโนน ฉันจะฆ่าเธอ หากฉันจับได้ว่าเธอโกหก เขาคำรามเสียงเงียบในลำคอ ก่อนจะหันกลับไปจัดการค้นหาอีเมลของนักสืบที่ส่งมาให้ และสุดท้ายเขาก็หาเจอ ขอบคุณที่เขายังไม่ได้ลบมันทิ้งไป มือใหญ่กดเมาส์เปิดข้อความนั้น และรูปภาพของผู้หญิงคนนั้น คนที่เขาเจอที่โรงแรม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ปรากฏจนเต็มสองตา ทัพเทวาอึ้งจนเหมือนกับว่าโลกมันหยุดหมุน มีความรู้สึกคล้ายกับถูกแผ่นดินที่ยืนอยู่ สูบลงไปในนรก ใบหน้าอันหล่อเหลาเครียดเขม็ง และแดงก่ำด้วยโทสะ มือใหญ่กำเมาส์ในมือแน่น จนมันแทบจะละเอียดคามือ สารเลว แพทย์สยา น้ำเสียงกร้าวเล็ดออกมาจากลำคอแกร่ง ขณะที่ร่างสูงใหญ่ลุกขึ้นยืนตระหง่าน โทรศัพท์มือถือถูกดึงขึ้นมากดออกอีกครั้ง ผมทัพเทวา ต้องการให้คุณหาประวัติผู้หญิงคนหนึ่ง ผมให้เวลาคุณสิบห้านาที แลกกับเงินหนึ่งแสน โอเค ผมจะส่งรูปของเธอไปให้ ทัพเทวาพูดกับนักสืบคนเดิมเสียงเย็นชา ขณะเดินเข้าไปใกล้ ภรรยาสาวสวยที่ยังนอนหลับอยู่ โทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดถูกถูกยกขึ้นสูง ก่อนที่เสียงชัตเตอร์จะดังขึ้น รอยยิ้มเหยียดหยามผุดขึ้นที่มุมปาก เมื่อทัพเทวาจ้องมองใบบัวบนเตียง ความพิศวาสที่ยังดับไม่สิ้น ถูกกลบทับด้วยความการโกหก อย่างร้ายกาจ ไม่น่าให้อภัยจนหมดสิ้น ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะโง่ ยิ่งกว่าเจ้าควายที่ชาวนาเอาไว้ไถนาเสียอีก แต่ต่อจากนี้ไป เขาจะตาสว่างสักที และแม่รินลตีตัวปลอมคนนี้ จะต้องได้รับโทษทัณฑ์อย่างแสนสาหัส ชายหนุ่มกดส่งภาพให้กับนักสืบ ก่อนจะก้าวยาวๆออกไปจากห้องนอน ที่บรรจุภาพความเร่าร้อนของเขาและหล่อนเอาไว้มากมาย เขาอาจจะใจแข็งไม่พอ หากเจอหล่อนในสภาพไร้อาภรณ์แบบนั้นอีก ตอนที่สิบจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ